ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้คำภูพาเลาะก็ได้ยินว่าคุณตาเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าผู้สาวมานอนนำเพิ่นค่ะ คำภูก็เลยสิบ่พลาดก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของคุณตาก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาค่ะเอากลับไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตา
สวัสดี
เป็นจังไดน้อค่ะ คุณตาได้ยินว่าคุณตาฝัน คุณตาฝันจังใดคะ
ห่วยก็ฝันว่า มานอนอยู่ไห้มานอนตัดต้นยางต้นยางมันดมไรนี่ นอนคืนที่หนึ่งคืนที่สองก็ฝันว่า มีผู้หญิงผู้หนึ่งมาหา เขาว่าเขาจะเอาเงินมาใส่หนี้เจ้าเด้อพอ ข่อยเป็นหนี้เจ้าอยู่15 บาทเขาว่า
ค่ะ
มาแล้วก็บ่หนี้บ่เมื่อจักเทื่อแล้วเพิ่นก็เล่นอยู่หั่นน่ะรถๆแบบนี้ เอาไปเอามาว่าขอนอนนำ
เพิ่นมาจักคนค่ะ คุณตา
มาผู้เดียว
มาคนเดียว
มาผู้สาวก็ได้
เป็นผู้สาวเล็กหน่อยหรือผู้เฒ่าแน่
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าสาวผู้เฒ่ารุ่น
สาวเฒ่าบ่คะ
เดียวกันนี่ล่ะ
ค่ะ รุ่นเดียวกัน
ก็บ่เมื่อแล้วก็นอนนำกันแล้ว
ค่ะ
ก็ถือว่าฝันดีก็นอนอยู่ในบ้านอยู่นอนในบ้านบ่ฝันเมื่อนอนอยู่ไห้ มักฝันหมานอยู่นำพิการก็ฝันเด็กจนถืออยู่
บางงวดที่แล้ว
ปีนี้สิบ่
งวดที่แล้วนี่คุณตาถือบ่คะ
งวดที่แล้วนี่ก็เกือบถือ ฝันว่ามันออกตัวใดออก30บ่
แม่นค่ะ
ฝันว่า20มันเกือบไปคันซื้อขึ้นซื้อลงคือถือ
ซุยเนาะคุณตาเนาะ แต่ว่างวดนี้คุณตาเพิ่นกับฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ฝันดีอยู่
ฝันว่าผู้สาวมานอนนำได้เนาะคุณตา
แม่น
ค่ะ กับเป็นจังไดอีกเนาะคุณตาเพิ่นให้นอนนำบ่ค่ะ
เพิ่นก็ให้นอนนำมันแล้ว จนตื่นขึ้นมาก็ว่าตื่นมื้อเช้ามาเพิ่นก็หนีเมื่อเพิ่นก็ยังว่า อย่าลืมเด้อเพิ่นยังว่าจักมันหยังแล้วอย่าลืมบ่จักแต่ว่าอย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าอย่าลืมเด้อ
อย่าลืมเด้อ
อย่าลืมเด้อเพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อเพิ่นก็เมื่อ
ค่ะ เพิ่นว่าจังไดอีกบัดนี้
เพิ่นก็บ่ว่าจังใดก็หนีก็ไปไผไปมันมันก็นอนหูเมื่อ ผู้สาวนี่ก็รุ่นข้าวรายเดียวกันหมดละ60กว่า
ค่ะ 60กว่า คุณตาก็ตีเป็นเลขบ่คะ
สิตีเป็นเลขตัว62 63ไปแต่ตี แต่ผู้ที่ซื้อขึ้นซื้อลง
62 63 62 63
แม่น
62 63 623เนาะค่ะ คุณตา เลขสามตัวก็คือ623เนาะ
แม่น
แต่ว่าเลข สองโตคุณตามีบ่คะ
สองตัวน่ะคือว่าเขาเอาเงินมาใส่หนี้15 บาทเขาว่าข่อยเป็นหนี้เจ้าอยู่15 บาทว่าซั่น
ค่ะ ฝันว่าเขาเอาเงินมาใส่15 บาท
แม่น
เป็นหนี้เขาอยู่15 บาท คุณตาเพิ่นว่า
ก็ถือว่า 15เขาก็
คุณตากตีเข้าไปว่า
ตีว่า 15
15 ค่ะท่านผู้ชม คุณตากะฝันว่าผู้สาวมานอนนำเนาะค่ะ
แม่น
คุณตาได้ฝันต่อไปอีกบ่คะตื่นขึ้นมาแล้วคุณตาตัวใดก็ย้ำให้เพิ่นฟังอีกเนี่ยค่ะ
บ่ตื่น 15
15เด็กสองโต
62 63
6263ค่ะท่านผู้ชม คุณตาเพิ่นก็มีฝันสั้นๆเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพูดผ้าเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขกันเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณตาค่ะ คุณตาเพิ่นฝันว่าผู้สาวมานอนน้ำเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะ62 63 15ค่ะ งวดประจำวันที่31กรกฎาคม2566ค่ะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูดพาเลาะนำในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ